องค์การเภสัชกรรมมอบทุนการศึกษาโครงการสานฝันปันน้ำใจสู่สังคมปี ห้า เพื่อเป็นการสนับสนุนและส่งเสริมนักศึกษาที่อุทิศตนช่วยเหลือและทำคุณประโยชน์ให้กับสังคมประเทศชาติ องค์การเภสัชกรรมได้ให้การสนับสนุนทุนการศึกษาขึ้น ภายใต้โครงการสานฝันปันน้ำใจสู่สังคมปีที่ ห้า สำหรับปีนี้องค์การเภสัชกรรมได้จัดสรรทุนการศึกษาจำนวน หกสิบห้า ทุน รวมเป็นเงิน หนึ่งล้านเก้าแสนสามหมื่น บาท เพื่อมอบให้แก่นักศึกษาคณะเภสัชศาสตร์จำนวน สามสิบสอง ทุน ทุนละ สามหมื่น บาท นักศึกษาคณะวิทยาศาสตร์จำนวน ยี่สิบ ทุน ทุนละ สองหมื่น บาท พร้อมกันนี้ยังจัดสรรทุนการศึกษาให้แก่บุตรผู้ปฏิบัติงานขององค์การเภสัชกรรมด้วย ทั้งนี้เพื่อให้เกิดการดำเนินกิจกรรมในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนในสังคมอย่างต่อเนื่องและกว้างขวางยิ่งขึ้น
แต่กิจกรรมหนึ่งที่มองว่ามีความสำคัญก็คือในเรื่องของการ ให้ทุนการศึกษา เนื่องจากว่า น้องๆเหล่านี้ที่ได้รับทุนไปเนี่ยอนาคตเขาก็คือทรัพยากรบุคคลที่สำคัญ องค์การเภสัชกรรมเราอยากจะเห็นบุคลากรที่มีความรู้ความสามารถในวิชาชีพที่ตนเองศึกษาอยู่ เราอยากจะให้ นิสิตนักศึกษานั้นเนี่ยในอนาคตเนี่ยเป็นบุคคลที่มีจิตสาธารณะ มีความเสียสละ มีความรับผิดชอบสูงนะฮะ
นอกจากนี้องค์การเภสัชกรรมร่วมกับมูลนิธิสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรม พระบรมราชชนก มอบทุนการศึกษาทุนละ ห้าหมื่น บาท แก่นักศึกษาคณะเภสัชศาสตร์ชั้นปีที่สองจนจบการศึกษา โดยเป็นนักศึกษาที่เรียนดีมีคุณธรรมและขาดแคลนทุนทรัพย์ จากมหาวิทยาลัยของรัฐ เจ็ด แห่ง รวมทั้งรางวัลบัณฑิตเภสัชกรดีเด่นประจำปีจำนวน หนึ่งแสน บาทโดยผู้ได้รับรางวัลปีนี้คือเภสัชกรหญิงรดาวัลย์กิติพัฒน์วงศ์ ซึ่งคณะเภสัชศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเป็นผู้เสนอชื่อ เภสัชกรหญิงรดาวัลย์กิติพัฒน์วงศ์ จบการศึกษาจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย คณะเภสัชศาสตร์ ภาควิชาวิทยาการเภสัชกรรมและเภสัชอุตสาหกรรม สาขาวิชาเทคโนโลยีเครื่องสำอาง ได้คะแนนเฉลี่ยสะสม สามจุดเก้าศูนย์ เกียรตินิยมอันดับหนึ่งเหรียญทองปัจจุบันเป็นนักวิจัย ห้า สังกัดกลุ่มวิจัยและพัฒนาเภสัชกรรม สถาบันวิจัยและพัฒนาองค์การเภสัชกรรม